แต่เชียงรายเนี่ยเขาไม่คิดว่าจะแพ้
ไม่คิดว่าจะแพ้ครับ
<laughs>
เออทำไมเชียงรายเพื่อไทยพ่ายศึกและถึงต้องมาถอดบทเรียนเขาบอกว่า ระทมกันทุกคนแหละ
เชียงรายระทมนี้เพลงเพลงเชียงรายแล้วนะ
เอ่ออันนั้นเชียงรายลำลึก
อ๋อเชียงรายเลยไอ้นี่เชียงรายระทมนะ
เออเชียงรายระทม
อ๋อเลย
ระทมจริงๆครับ
ครับ
เสื้อแดง บอกว่ารอบนี้มีปัญหา
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเหตุผลตอนนั้นคุณทักษิณประกาศลงไปที่ที่เชียงรายประกาศสามตัว
ครับ
คิดถึงชาวเชียงราย อยากมาหาห่างหายไปยี่สิบปี
ครับ
สองยงยุติยไพรัตน์เนี่ยเป็นน้องรัก
อืม
ที่สร้างพรรคมาด้วยกัน และตอนคุณทักษิณเป็นนายกเขาก็เป็นเลขาธิการนายก วันนี้ยงยุทธตัดสินใจส่งภรรยาสลักจิตเนี่ย
ครับ
ก็มาสนับสนุนสลักจิตให้ชนะการเลือกตั้ง
ซึ่งตอนนั้นมีแคนดิเดตอยู่สองสามคน
อืม
ภรรยาของคุณยงยุทธคุณสลักจิตและคุณวิสาร
วิสารเตชะธีรวัฒน์ครับ
โอ้โห
วิสารเนี่ยแปดสมัยนะ
ตอนนั้น ตอนนั้นคุณวิสารก็วิสารก็มีความมุ่งมั่น
สสแปดสมัย ใช่
แล้วก็คิดว่าตัวเองจะได้เป็นตัวแทนเหมือนกันแต่สุดท้ายนี่ฮะตัวเลือก
อ่า สลักจิตครับจากโพต่อมาแพทองธารเป็นลูกสาวเป็นหัวหน้าพรรคที่ตัวเองสร้างขึ้นมา
ครับ ครับ
และตอนนี้ต้องมาช่วยในการ หาเสียงครับ รอบที่หาเสียงมีคนหมื่นคนพี่วีมาจากสี่อำเภอ
ใช่ไหม
เทิงพญาเมงลายขุนตาลและเชียงของ
เออ
คุณดูพื้นที่ดีนะ
<laughs> เมงลายขุนตาลเชียงของ
เมงลาย อ่า ขุนตาลเชียงของ
ครับ
แต่พอลงเลือกตั้งจริงๆรอบนี้มีปัญหาครับ
ครับมีปัญหาเขาบอกว่าหลายๆคนหลายๆบ้านใหญ่ไม่มาตามนัดมาดูบ้านใหญ่เชียงรายมีใครบ้าง
บ้านใหญ่เชียงราย อ่านประกอบด้วยติยะไพรัตน์จงสุทธานามณี
เออ
เตชะธีรวัฒน์
ครับ
เชื้อเมืองพาน
อันนี้คือหลัก
หลัก วันชัยธนวงศ์
ๆเออ
อึ้งอภินันท์เดิมทีอยู่ฝั่งนี้
ครับ
ตอนนี้สลัดไปอยู่ฝั่งโน้น
ครับ
เจียมวิจักร
อืม
สามารถแก้วมีชัยข้างบ้านพี่วี
อ่า
นี่ก็ผันแปรไป
ครับ
ตรีรัตนรงค์ครับ
อืม
นี่คือบ้านใหญ่ทั้งหมดที่เชียงรายครับ
ครับ
การเลือกตั้งรอบนี้เพื่อไทยก็วางแผนดีนะพี่วี
วางแผนดีแบ่งพื้นที่ชัดเจนแต่ก็แต่เขาบอกว่าสามก๊กเนี่ยที่วางแผนว่าใครดูแลเมืองไหน
แบ่งพื้นที่ชัดเจนครับ อืม
อำเภอไหนเนี่ยไม่มาตามนัดมาดูแบบนี้ครับ
นี่ สามก๊กก๊กไหนบ้าง
ครับ
ก๊กแรก ก๊กจงสุทธามณีครับ
อ่าเขตเทศบาล
เขตเทศบาลทั้งหมดตอนนี้ นี่น้องต้นน้ำ
ครับ
ตำรวจนะเนี่ย
อืม
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ดูแลเป็นตัวแทน
ครับ
คุมพื้นที่เมืองเชียงรายเขตเทศบาลทั้งหมดเสียงเพื่อไทยในพื้นที่นี้เท่าไหร่พี่วีรู้ไหม
ครับ
สามหมื่นหกถึงสี่หมื่น
อ่า
เสียงของสายน้ำเงินกับสายส้ม ห้าหมื่นถึงหกหมื่นคน
อ่า
สายนี้ไม่มาตามนัด
และ สายนี้มาตามนัดไหม
สายของพิเชษเชื้อเมืองผ่านพื้นที่ไม่มาตามนัดพื้นที่ไหนเชียงแสนเชียงของเวียงแก่นดอยหลวง
เออ
เสียงเพื่อไทยและสายแดงที่นี่มีประมาณ สามหมื่นห้าพัน
ครับ
สายน้ำเงินบวกสายส้มประมาณ สี่หมื่นห้าพัน
ครับ
สายนี้ก็ไม่มาตามนัดเขาว่าไม่มาตามนัดที่ไหน เชียงของ
เชียงของ <laughs> อ้าวมาฝั่งนี้เตชะ
<laughs> เตชะธีราวัฒน์
ครับ
มีวิสารเป็นผู้นำมีลูกสองคนวิสารดีกับวิกรมครับ
ครับ
ปรากฏพื้นที่ที่คุมอยู่คือแม่ลาวแม่สวยเวียงป่าเป้าป่าแดดและเมืองเมืองพาน
ครับ
เสียงเพื่อไทยเจ็ดหมื่นวิสารเป็นผู้ช่วยหาเสียงนะ
อ่า
สายส้มสายน้ำเงินเจ็ดหมื่นคู่สูสีคู่ขี้แต่พอเลือกตั้งรอบนี้พื้นที่ไม่มาตามนัดคือเมืองเชียงรายและ
ครับ
เชียงของ
ไปดูในรายละเอียด
<laughs>
ที่แบ่งพื้นที่รับผิดชอบไปแล้ว สามสี่ก๊ก
เออ
สามสี่ก๊กของเพื่อไทย
อ่า
นะที่เชียงรายเนี่ยดูชัดๆเลยใครดูอำเภอไหนแล้วไม่มาตามนัด
นี่เมืองเชียงรายห้าหมื่นสี่ต่อสี่หมื่นสาม
แพ้ไหม
แพ้
ที่คุณยงยุทธรับผิดชอบที่เมืองเชียงรายแพ้นะ
แพ้
แม่สาย
แม่สายชนะ
แม่สายชนะ
ชิวเฉียด
ฉิวเฉียด
หมื่นสองกับหมื่นสาม
แม่ฟ้าหลวง
แม่ฟ้าหลวง
แพ้
แพ้
เก้าพันเจ็ด กับ หกพันเก้า แพ้
คุณดู
เวียงชัยแพ้
แพ้
เชียงลุง ชนะ
ชนะ
ชนะพญาเมงรายแพ้
เห็นไหมแพ้เห็นไหมล่ะเห็นไหม
อ่านี่ติยะไพรัตน์นะ
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าพญาเมงลายเมื่อกี้
เอา
แม่ลาว
เตชะธีธีรวัฒน์
นี่แม่ลาว
คุณวิสารแม่ลาว
สลักจิตแพ้
แพ้ แม่สลวยแม่สวย
แม่สวย สลักจิตชนะ
ชนะโอ้โหนี่เวียงแม่สวยเวียงป่าเป้า
เวียงป่าเป้า สลักจิตชนะ
ชนะ
นี่ทำหน้าที่ผู้ช่วยหาเสียงเต็มที่
วันที่ยี่สิบแปดมกราคมเพิ่งรับแต่งตั้งไง
อ่าอ่า
ปลอบปลอบใจไม่ได้หลงป่ะแต่งตั้งเป็นเลขา
ใช่ เป็นไอ้กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี
เออใช่อำเภอพาน
อำเภอพานชนะ
ชนะโอ้ศักดิ์ชนะนะป่าแดดชนะ
นี่ชนะ
ขุนตาลแพ้แพ้กี่จังหวัด
แพ้เอาละ แพ้แค่สองสองพันเพราะฉะนั้นวิสารเตชะธีรวัฒน์ผ่านครับ
แพ้สอง ชนะสี่ ผ่าน ข้าเป้า ข้าเป้า
โอ้โหผ่านสบายเลย
แต่ของของของคุณยงยุทธเนี่ยติยะไพรัตน์เนี่ยมี
ติยะไพรัตน์เนี่ยยุ่งแล้วเออเออเอออ่ะ
มีปัญหานิดนึง เอามามาเชื้อเมืองพาน
เชื้อเมืองพาน
ที่คุณพิเชษรับผิดชอบอยู่เชียงของ แพ้ครับ
แพ้เห็นไหมล่ะแพ้ตัวละห้าพันน่ะ
เชียงของแพ้ แม่จันชนะ
แม่จันชนะอ่า
โอ้แม่จันใช้ได้นะ
เชียงแสน
แพ้
แพ้แพ้นิดหน่อย
แพ้นิดหน่อย นิดหน่อยสูสีมากเชียงแสน
เวียงแก่น
เวียงแก่นแพ้ขาดลอย
ห้าพันดอยหลวง
ดอยหลวงดอยหลวงชนะโอ้ก็ก็โอเคนะสูสีสูสีนะ
ชนะ เออเออเออ อ่ะอำเภอเทิง
ชัยพงศ์
เออเทิดชาติชัยพงศ์ แพ้หลุดลุยครับ
แพ้ขาด ขาดลอยเลย
ขาดลอยครับ
สองหมื่นหกกับหมื่นสี่ขาดลอยเลย
เอาเห็นภาพแล้วว่าอย่างเนี้ยจะต้องปรับทัศนคติกันยังไง
เออ
ก่อนหน้านี้เพื่อไทยตอบแทนผู้แพ้
ครับ
จากศึกในการเลือกตั้ง ตอบแทนยังไงนี่ดู
เออนี่
ร้อยตำรวจเอกธนรัตน์จงสุทธานามณี
เออ
ได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีเลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
ครับ
ลูกใครลูกวันชัยลูกรัตนาจงสุทธามณีรัตนาคือใคร
อ่า ครับ
อดีตนายกอบจ
ถูกต้อง
วันชัยอดีตสส
ถูกต้อง
วิสารเตชะธีรวัฒน์สสเก้าสมัย
พ่อพ่อของสสยิ้ม วิวิส
วิสารดี
วิสารดีซึ่งเป็นภรรยาของคุณจุลพันธ์
ใช่
คุณหนิม
เป็น
อมรนิวัฒน์เนี่ยแต่งตั้งเมื่อยี่สิบแปดมกราไง
เป็นผู้ช่วย ใช่ไปเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีครับ
นี่ ครับ
วิสารเนี่ยไม่ธรรมดา ส่งทายาทเข้าประกบปีที่แล้วนะวิสารดีแพ้อธิตาธร
เออใช่ไหม
เขาจะขอแก้มืออะแต่แพ้โพยอะ
ใช่ไหม แต่ลูกแต่ลูกไปสสแล้วไง
ใช่ใช่แพ้โพย
โอ้โหแต่ยังไงแล้วแต่นะครับเชียงรายเลือกตั้งมาแล้วเขาบอกยังไม่จบนะ
อืม
เพราะมีคดีมีคนยื่นฟ้องกันนะโอ้โหนี่
นี่ เชียงรายในการเลือกรอบนี้เจ้าหน้าที่ร่วมกับกกต
ครับ
และ หน่วยงานปกครองครับ ไปพบเหตุวันที่สามสิบมีการกระทำผิด
เออ
ที่ ที่เขตหนึ่งก็คือ พื้นที่ตำบลเทศบาลตำบลเมืองพานครับ
ครับ
มีคนคนหนึ่งขับรถมาด้าไปจอดที่ร้านกาแฟฮาร์โมนี
<laughs>
ลงไปเสร็จวัยรุ่นมารับปรากฏว่าตำรวจเข้าพบมีสิบแปดซองในซองเขียนไว้ว่า
เออ
ชื่อใครหมู่บ้านอะไรในซองมีตั้งแต่ห้าร้อย หนึ่งร้อยและห้าสิบบาทรวมห้าแสนกว่าบาท
ครับ อืม
ห้าแสนหกหมื่นกว่าบาท นี่เขาเจอ หลังจากนั้น
ครับ
มีคนไปร้องต่อกกตพี่วี
ร้องแล้วนี่ไง
นี่
ร้องวันไหนเนี่ย
ร้องวันที่
สามกุมภา
สามกุมภาพันธ์
เออนี่สามกุมภากันเนี่ย
นี่คนร้องคือใคร
ผู้สมัครหมายเลขสาม
จิราพรหมื่นชัยวงศ์ครับ
อันนี้อยู่อยู่ประชาชนป่ะ
อ่าเป็นหน้าใหม่เลยรอบนี้อ่าหน้าใหม่
อ๋อเหรอ
พบว่าอันเนี้ยวันที่ยี่สิบสี่มกราคมในช่วงเช้าเนี่ย
อ่า ครับ
ฝ่ายปกครองตรวจนาย ทำการพบนายทัศพงศ์สุวรรณมงคลเป็นใครรู้ไหมเลขานุการนายกอบจอุ้ยตายเลย
อ๋อเลย โอ้โห
เป็นของกลางตัวเลขเดียวกัน
ตัวเลขเดียวกัน
คือวันดังกล่าวนั่นแหละ
ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน
ห้าแสน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่และจุดท้าทายว่า
หนึ่งร้อยบาท
กกตจะเอายังไงพี่วีโทษของการทำผิดพรบเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะ
ครับ
หนักหน่วงเชียวนะ
เพราะฉะนั้นเชียงรายเนี่ยต้องดูต่อไปว่าหลังจากกกตรับเรื่องราวร้องเรียนต่างๆแล้วเนี่ยจะจบไม่จบจะมีการเลือกตั้งซ่อมต่อไปหรือไม่
เออ
เพราะเป็นจังหวัดหนึ่งในจังหวัดที่สทลอย่างคุณทักษิณเนี่ยคาใจมากๆ